สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆชมตัวถ่างประตูของรถตู้หัวจรวด แอล เอช นะครับผม แอล เอช เอ่อคันนี้หัวจรวดหลังคาเตี้ยนะครับเนื่องจากเขาใส่ล้อใหญ่นะครับใส่ล้อใหญ่เสร็จปุ๊บคันนี้ เปิดประตูแล้วมันจะติดนะฮะก็เลยทำตัวถ่างประตูนะฮะเดี๋ยว เปิดประตูให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ เปิดปุ๊บอ่านะครับ เปิดปุ๊บเปิดได้สะดวกมากนะครับเปิดได้สุดๆเลยนะครับเวลาปิดนะครับปิดก็ปิดแบบ ปิดได้นิ่มนวลแล้วก็สะดวกนะครับเปิดนะฮะ เปิดข้างในก็ได้เปิดข้างนอกก็ได้นะครับสะดวกมากนะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมที่เนื้องานใกล้ๆกันหน่อย เดี๋ยวนี้เอาเข้ามาเลยเดี๋ยวชี้ดู นะครับ ตัวนี้เป็นชุดถ่างประตูเป็นตัวสำเร็จรูปนะครับที่ผลิตให้กับรถตู้หัวจรวดนะครับชิ้นงานตัวนี้งั้นเขาก็จะมีผ่าประตูตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็มีชิ้นนี้เป็นตัวใหม่ส่วนตัวนี้เป็นลูกปืนรางตัวเก่านะครับเอามารับกับตัว ตัวถ่างอันใหม่นะครับเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับสวยงามนะครับการใช้งานนี้สะดวกนะครับแม่นยำ นะครับ นะฮะ ก็สะดวกมากอ่า จบสวยๆเนียนๆนะครับขอบคุณครับ